สนับสนุนโดย The FRAABRIC อยุธยา แหล่งรวมผ้าทุกชนิด ผ้าเมตร ผ้ากิโล ซับในและอุปกรณ์ผ้า และอุปกรณ์ตัดเย็บทุกชนิด แหล่งรวมงานช่างและศูนย์รวมอุปกรณ์ช่างเย็บผ้า สั่งซื้อออนไลน์โทร 0814334339 สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับช่องFRAABRICอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้นะครับเรายังอยู่กันในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทุกคนยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่กันที่นี่นะฮะวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนมาติดตามรับชมกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับทุกคนก่อนติดตามรับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับมาเลยครับวันนี้ทุกท่านอย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้ว่าวัดใหญ่ชัยมงคลมีพระนอนองค์เล็กนะครับประมาณ3 เมตรนะครับ ท่านนอนอยู่ด้านหลังของเจดีย์นะครับทุกคนทีนี้ว่าไม่มีใครมาห่มผ้าแล้วก็ถูกทิ้งให้แบบว่ารกร้างนะครับที่ทางวัดก็ได้บูรณะขึ้นมาใหม่ซึ่งผมบอกแล้วว่าคลิปต่อไปผมจะนำผ้าห่ม พระนอนองค์นี้นะครับมาถวายท่านวันนี้ก็พาทุกคนมาดูเลยครับว่าถ้ามาสักการะแล้วอย่าลืมมา ห่มพระนอนองค์เล็กที่ด้านท้ายเจดีย์ด้วยนะครับนี่ทางวัดก็เลยปรับปรุงใหม่นะครับทางเดินทำใหม่เห็นไหมทุกคนจากคลิปเมื่อต้นคลิปที่แล้วนะครับที่เราไปมาเห็นไหมนี่มาอีกรอบนึงได้รับการบูรณะแล้วครับทุกคนเห็นไหมฮะ และท่านก็ได้มีความเรียกว่าสง่าผ่าเผยขึ้นมานะครับเพราะมีคนนำผ้ามาห่มก่อนหน้าเราแล้วทุกคน นี่เป็นไงครับนี่ผมพามานี่คือสดๆเลยนะเห็นไหมฮะก่อนหน้านี้นี่ผ้าของผมที่นำมาห่มนะฮะเย็บมาเรียบร้อยนะครับ ก็ได้บอกท่านไว้ว่าเที่ยวหน้ามีโอกาสมาจะมาห่มผ้าให้ท่านใหม่นะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะผมก็ได้ห่มผ้าให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนขอตัดฉับเลยนะฮะเพราะว่าจะไม่เสียเวลากับทุกท่านนะครับ นี่นะครับก็สง่าผ่าเผยนะครับผ้าห่มที่วัดมานะครับมีความพอดีกันเลยนะฮะทุกท่านนี่แล้วก็ ทางวัดเนี่ยเขาก็น่าจะปรับปรุงนะครับ เรียกว่า วิสัยทัศน์นะครับในการมุมมองต่างๆของเรารอบด้านให้ดูดีขึ้นนะครับท่านก็เลยไม่ได้ถูกทิ้งร้างอีกต่อไปนะครับทุกคน องค์นี้ใครเคย แวะเข้าไปดูบ้างครับอยู่ด้านหลังใครเคยคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ นี่โดยรอบๆนะทุกคนเห็นไหมก็มีผู้คนนะครับหลั่งไหลทยอยกันมาผมมาเป็นช่วงเย็นแล้วนะคนอาจจะไม่เยอะมากนะครับทุกคนเอาละครับเราแวบไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนเราจะไปที่ไหนกันต่อตามมาเลยครับจะบอกนะครับอันนี้เข้าเมืองมานะครับผ่าน วงเวียนเจดีย์มาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นสะพานนะครับทุกคนอันนี้ไม่ต้องคอมเมนต์และไม่ต้องดราม่านะครับผมเร่งความเร็วคลิปนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการรอชมนะครับไม่ได้ขับรถเร็วแต่อย่างใดนะทุกคนขึ้นสะพานมานะครับแล้วชิดซ้ายมือนะครับทุกคนพอลงสะพานใหญ่นะครับเรียกว่าสะพานนเรศวรนะครับประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทุกคนเนี่ยครับ พอถึง ทางลงชิดซ้ายไว้เลยนะครับเราจะพาทุกคนไปสักการะ ศาลเจ้านะครับแห่งหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากของจังหวัดอยุธยานะครับทุกคน ขอพรอะไรให้ได้สมใจปรารถนามาที่นี่เลยทุกคน นี่ ลงสะพานก็ชะลอความเร็วกันได้เลยนะทุกคนนี่นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ถึงแล้วแวบเข้ามานี่นะครับทุกคนจะเจอกับทางเข้าเป็นซอยนะครับทุกคนก็ขับตรงเข้ามาครับ ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับไม่ไกลนะครับอีกสักพักเราจะเลี้ยวขวาเข้าศาลเจ้านะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าเรียกว่าคนน้อยคนที่จะรู้ก็แล้วกันนะครับก็พามากันให้รับชมนะครับนี่มาถึงตรงนี้แล้วครับก็เลี้ยวขวาเลยฮะทุกคน ปึ๊บ เลี้ยวขวาเสร็จแล้วเข้าไปศาลเจ้าเลยครับศาลเจ้านี้มีชื่อว่าศาลองค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ อันนี้อาจจะมีอยู่หลายแห่งในทั่วประเทศก็ได้นะครับท่านแต่ว่าจังหวัดอยุธยานี่ ที่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับขออะไรบนอะไรหรือว่าสายมูนะครับมาที่นี่เลยนะครับ ได้หมดฮะเพราะดูจากอะไรรู้ไหมครับทุกคนเขาจะมีงานงิ้วทุกคนงานงิ้วคืองานสำหรับผู้ที่มาบนบานหรือมาขอพรต่างๆแล้วประสบความสำเร็จเขาจะ จ้างงิ้วมาแสดงให้เจ้าแม่ชมนะครับคนละคืนคนละคืนคนละคืนทุกคน ที่สำคัญก็คือ มีติดต่อกันหลายคืนละเป็นอาทิตย์นะฮะ ใช่ บางปีเป็นเดือนนะครับกว่าจะแสดงหมด พรที่สำเร็จนะครับพอย่างก้าวเข้าศาลมาทุกคนตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งใหม่นะครับที่ย้ายมาจากแห่งเดิมนะครับ ผมขอเล่าประวัติให้ดูก่อนนะครับ ประวัติของศาลเจ้าเนี่ยก็คือว่าก่อนหน้านี้สมัยโบราณเลยนะตั้งแต่นานมาเป็นร้อยๆปี200ปีแล้วก็มีชาวจีนนะครับมาจากแผ่นดินจีนนะครับก็ได้ตัดสินใจเดินทางมาค้าขายในจังหวัด ประเทศไทยแล้วกันนะครับทุกคนก็ล่องเรือมาเรื่อยๆนะครับก็ได้พกเรียกว่าเครื่องรางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละท่านเขาก็พกองค์เจ้าแม่ทับทิมเนี่ย ติดมาด้วยนะครับจากประเทศจีนซึ่งประเทศจีนก็ถือว่าเขาอาจจะเคารพนะครับการสักการะของชาวจีนอยู่แล้วก็นำติดมาด้วยแล้วก็ล่องเรือค้าขายเป็นพ่อค้าข้าวนะครับค้าขายไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนก็จนมั่งมีสีสุขร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆก็ตัดสินใจกลับเมืองจีนครับล่องเรือไปรับครอบครัวและภรรยา มา ที่เมืองไทยแล้วก็ค้าขายต่อไปทีนี้เป็นธรรมเนียมของชาวจีนโบราณเขาว่าไว้นะครับว่า เมื่อมีภรรยาหรือผู้หญิงอื่นขึ้นเรือมานะครับ จะไม่สามารถนำองค์เจ้าแม่นั้นอยู่ในเรือได้เนื่องจากอาจจะเรียกว่าไม่เหมาะสมหรือเป็นอย่างไรก็ตามของประเพณีที่เขาเล่าขานกันมานะครับชาวจีนคนนั้นก็ตัดสินใจล่องเรือไปถึงอำเภอบางปะหันนะครับ ก็ตัดสินใจว่าได้จะนำเจ้าแม่เนี่ย ขึ้นจากเรือแล้วก็ ตั้งบูชาไว้ที่อำเภอตรงนี้ครับอำเภอบางปะหันทีนี้หลังจากนั้นนะครับ ชาวจีนในจังหวัดอยุธยาเนี่ยก็เรียกว่ารู้ข่าวนะครับ ก็ ไปสักการะแล้วก็ท่านที่อำเภอบางปะหันจนเวียนไปเวียนมาจนรู้สึกว่า อยากจะอัญเชิญท่านมาอยู่ที่ในตัวจังหวัด ก็ได้อัญเชิญท่านมาอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในตำบลหัวรอนะครับ ก็สักการะกันมาเรื่อยมานะครับ ทุกคนแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีพอมีกำลังทรัพย์นะครับ ลูกหลานก็เขาก็ บนบานศาลกล่าวทำมาค้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัดสินใจว่าร่วมมือกันสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ และต้องการให้เจ้าแม่ทับทิมเนี่ย มา ประดิษฐานที่นี่เป็นเอกเทศเอกฉันท์เลยนะครับ ก็ได้นำท่านย้ายมาที่นี่นะครับ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ได้เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาของที่นี่เลยทุกคน ประวัติของท่านก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ลองมาขอพรครับ ส่วนผมนี่ก็ได้ขอพรท่านไปนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ขอบอกว่ากัน เดี๋ยวว่าถ้าสำเร็จและยังไงก็จะมา บอกทุกคนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็จะมีคนประจำศาลนะครับคอยบอกว่าจุดธูปไหว้ตรงนั้นตรงนี้กี่ดอกนะครับเขาบริการให้เรียบร้อยนะครับ ตรงไหนที่จะบนบานศาลกล่าวหรือว่าจะขอพรสายมูขอความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ โชคลาภเงินทองหรือให้ร่างกายหายป่วยจากโรคภัยต่างๆนะครับ ทุกคนก็มาขอท่านแล้วก็จะมีจุดธูปกลางแจ้งต่างๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเผากระดาษเงินกระดาษทองด้วยตามประเพณีนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ อันนี้ไม่ได้มาเรียกว่าดราม่ากันนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะก็คือ ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าพามาชมว่าจังหวัดอยุธยามีศาลเจ้า แห่งนี้อยู่ในด้วยนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวอยากแวะมาชมก็มาได้นะครับ มาสักการะไหว้เจ้าแม่นะครับ ผม เอาละครับทุกคน ก็ดำเนินมาถึงท้ายคลิปแล้วล่ะครับ ก็พามาชมอีกแห่งหนึ่งของอยุธยาแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องFRAABRICด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหน ติดตามกันไว้นะครับทุกคน ตอนนี้เรายังอยู่กับจังหวัดอยุธยาแน่นอน และก็ยังไม่ไปไหนนะครับ มีอะไรน่าเที่ยวมีอะไรเป็นอย่าง ภาค ตะวันออกเขามีหาดลงหาดลับใช่ไหมของเราก็มีสถานที่ลับเช่นกันเดี๋ยวจะพาไปรับชมพาไปดูกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็รอฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนเอาละครับ อันนี้ก็เป็นหน้าศาลนะครับ ก็ถ้ามาถึงตรงนี้เลี้ยวขวาเข้าไปสักการะกันได้เลยนะครับ ทุกคนเอาละครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ